โรงเรียนทหารสื่อสาร ขอรายงานการปฏิบัติที่สำคัญ ในห้วงเดือนมกราคม 2568 ดังนี้ กิจกรรมลงนามถวายพระพร ห้วงวันที่ 7-9 มกราคม โรงเรียนทหารสื่อสาร ได้ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนกำลังพลและครอบครัว ร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2568 ผ่านระบบออนไลน์ โดยมียอดกำลังพลร่วมลงนาม รวมทั้งสิ้นจำนวน 291 นาย ผลการปฏิบัติ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย กิจกรรมทำบุญตักบาตรและอวยพรเจ้ากรมการทหารสื่อสาร เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2568 วันที่ 25 ธันวาคม 2567 เวลา 07:00 พันเอกบงกฎศรีสัง รองผู้บัญชาการโรงเรียนทหารสื่อสาร พร้อมด้วยคณะครู อาจารย์และกำลังพล เข้าร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรและอวยพร เจ้ากรมการทหารสื่อสาร เนื่องในโอกาสประเพณีวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2568 ณ กองบัญชาการกรมการทหารสื่อสาร ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การสนับสนุนวิทยากร ห้วงวันที่ 7-8 มกราคม โรงเรียนทหารสื่อสาร ได้จัดครูอาจารย์ แผนกวิชาการสื่อสารประเภทวิทยุ และแผนกวิชาการสื่อสารประเภทสาย เป็นวิทยากรทำการฝึก ในเรื่องการติดต่อสื่อสารในรูปแบบ Unit School ให้กับเจ้าหน้าที่สื่อสารของหน่วยขึ้นตรง กองพลทหารราบที่ 11 เพื่อเตรียมการฝึกเป็นหน่วย กรมทหารราบผสม ประจำปี 2568 ณ กองพลทหารราบที่ 11 ค่ายสมเด็จพระนั่งเกล้า จังหวัดฉะเชิงเทราผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กิจกรรมบริจาคโลหิต วันที่ 13 มกราคม เวลา 09:00 โรงเรียนทหารสื่อสาร จัดกำลังพลจิตอาสาเข้าร่วมบริจาคโลหิต โครงการบริจาคโลหิตแบบยั่งยืน เพื่อประชาชนของกองทัพบก ในการช่วยแก้ไขปัญหา การขาดแคลนโลหิต ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า ณ สถาบันพยาธิวิทยา ศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้า เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร สามารถบริจาคโลหิตได้จำนวน 1,350 ซีซี ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การฝึกปฏิบัติร่วมพลเรือน ตำรวจ ทหาร ประจำปีงบประมาณ 2568 ห้วงวันที่ 13-17 มกราคม พันโทวินยูชนพลทกลาง พันโทมนพบัวรุ่ง และพันตรีอนุรักษ์วงศ์พระจันทร์ อาจารย์โรงเรียนทหารสื่อสาร เข้าร่วมการฝึกอบรม กรรมการและข้าศึกสมมติ การฝึกปฏิบัติร่วม พลเรือนตำรวจทหารประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อจะทำบ่งการสถานการณ์ ตามแผนป้องกันประเทศ และแผนป้องกันพื้นที่สำคัญ ณ โรงแรมจันทรารีสอร์ท จังหวัดนครนายก ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การประชุมการพัฒนาทักษะดิจิทัล ของกำลังพลกองทัพบกประจำปี 2568 วันที่ 14 มกราคม เวลา 13:30 พันเอกชุตินทรวิมลลักษณ์ รองผู้อำนวยการกองการศึกษาโรงเรียนทหารสื่อสาร และพันโทกมลชัยสายทอง อาจารย์โรงเรียนทหารสื่อสาร เข้าร่วมประชุมแนวทางการพัฒนา ทักษะดิจิทัล ของกำลังพลกองทัพบกประจำปี 2568 โดยมีพลตรีสุชินตรงดี ผู้อำนวยการ สำนักพัฒนาและบริหารกำลังพล กรมกำลังพลทหารบก เป็นประธาน ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย พิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตรชั้นนายร้อย เหล่าทหารสื่อสารรุ่นที่ 67 วันที่ 15 มกราคม เวลา 10:00 พันเอกบงกฎศรีสัง รองผู้บัญชาการ โรงเรียนทหารสื่อสาร เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม หลักสูตรชั้นนายร้อย เหล่าทหารสื่อสารรุ่นที่ 67 ณ ห้องประชุมโรงเรียนทหารสื่อสาร ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การต้อนรับคณะพัฒนาหลักนิยมและยุทธศาสตร์ กรมยุทธศึกษาทหารบก วันที่ 15 มกราคม พันโทเสกสรรสมลา อาจารย์โรงเรียนทหารสื่อสาร ร่วมให้การต้อนรับ พันเอกนพรัตน์แสงหนุ่ม รองผู้อำนวยการ ศูนย์พัฒนาหลักนิยมและยุทธศาสตร์ กรมยุทธศึกษาทหารบก และคณะ ตรวจเยี่ยมหน่วย เหล่าสายวิทยาการเพื่อรับทราบ ความคืบหน้าและปัญหาข้อขัดข้องการจัดทำหลักนิยม การประกาศใช้สรรพตำราเป็นหลักฐานทางราชการ และการแปลตำราต่างประเทศ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรมการทหารสื่อสาร ณ ห้องประชุม กองวิทยาการกรมการทหารสื่อสาร ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย กิจกรรมงานวันครู ประจำปี 2568 วันที่ 16 มกราคม เวลา 09:30 โรงเรียนทหารสื่อสาร ได้จัดงานทำบุญวันครู และมอบรางวัลให้กับกำลังพล ที่มีผลงานด้านวิชาการโดดเด่น ประจำปี 2568 โดยมีเจ้ากรมการทหารสื่อสาร เป็นประธาน พร้อมทั้งได้จัดงานเลี้ยง บำรุงขวัญให้กับกำลังพลโรงเรียนทหารสื่อสาร ณ ห้องประชุม โรงเรียนทหารสื่อสาร ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โรงเรียนทหารสื่อสาร กรมการทหารสื่อสาร ขอจบการชี้แจง ครับ